สวัสดีค่ะทุกๆคนช่วงนี้นะคะมุกอยู่บ้านเบื่อมากๆวันนี้ก็เลยจะแอบมาช้อปปิ้งค่ะช่วงนี้เรายังไปไหนไม่ได้แต่เราจะซื้อเก็บไว้ก่อนไว้โควิดจบเมื่อไหร่เราจะรีบไปเที่ยวถ่ายรูปทันทีค่ะตอนนี้มุกก็อยู่ที่ KT Optic ค่ะเป็นร้านแว่นสาขาเมกะบางนาค่ะจะบอกว่าร้านนี้พิเศษมากๆเพราะว่าด้านในเนี่ยตกแต่งสวยมากแล้วก็เท่มากเหมาะกับสาว cool ๆอย่างเราค่ะเดี๋ยววันนี้มุกจะได้แว่นตัวไหนไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีคะ
KT Optic สวัส่ดีครับคุณมุกดาวันนี้เจอกันอีกแล้ว
เจอกันเสมอเจอกันบ่อยมากทุกครั้งที่หนูต้องการแว่นทุกคนอาจจะแบบยังไม่รู้เวลาเดินผ่านไปผ่านมาร้านนี้คือร้านแว่นนะคะเห็นการตกแต่งแบบอลังการงานสร้างขนาดนี้สวยมากๆ
จริงๆดีไซน์ที่คุณมุกดาเห็นตอนนี้นะครับเราจะเรียกว่าดีไซน์ cozy คือดูแบบให้มันอบอุ่นนะครับแล้วก็สบายๆไม่กดดันแล้วก็ไม่อึดอัดครับ
อืม จริงๆค่ะโล่งโล่งมากๆแล้ววันนี้มุกอยากได้แว่นที่สามารถใส่กับทุกลุคได้
ยินดีเลยครับตอนนี้เนี่ยมีแว่นคอลเลคชันใหม่ๆเข้ามาเยอะเลยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรียนเชิญทางด้านนี้นะครับ
ได้ค่ะ เรามากันที่ DIOR
ใช่ ตอนนี้ต้องขออนุญาตแนะนำเป็นแว่นตาของทางแบรนด์ DIOR ก่อนนะครับ
ค่ะ
ได้ยินชื่อก็น่าจะเป็นที่คุ้นเคยกันอยู่แล้ว แบรนด์ Luxury ดังระดับโลกครับที่ผู้คนทั่วโลกเนี่ยให้การยอมรับ
ใช่
ซึ่งถือได้ว่าตอนนี้เนี่ยพิเศษมาก ๆ เลยเพราะว่า DIOR เนี่ยเพิ่งจะออกคอลเลคชันใหม่นะครับ ซึ่งเป็น Summer Collection นะครับ ก็คือรุ่นนี้เลย
อา
ตัวนี้ก็คือ DIOR Signature นะครับ
Dior Signature
เอาใจสาวๆ ที่เป็นแฟนของ DIOR ถือได้ว่าใครเป็นแฟนของ DIOR เนี่ยไม่มีไม่ได้เลย ซึ่งตัวนี้นะครับความพิเศษก็คือมีให้คุณมุกดาได้เลือกถึง 3 แบบด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นทรง
ค่ะ
Pilot ทรง Square หรือว่าตัวนี้เลยนะครับ ทรง Round คุณมุกดาลองสวมดูหน่อยไหมครับ
ได้ได้ค่ะ เอออันนี้โอเคนะคะพี่
แล้วก็ความพิเศษนะครับ ตัว Square เนี่ยถือได้ว่าเป็นตัวหลักของ DIOR Signature Collection นี้เลยซึ่งรุ่นนี้มีให้เลือกทั้งกันทั้งหมด
อื ม
3 สีนะครับ
สามสี
จะมีสีดำครับ สีกระอ่อน แล้วก็สีกระเข้มและที่สำคัญเห็นไหมฮะด้านข้าง
กระเข้ม
ตัวนี้จะโชว์เป็นโลโก้ของ Christian Dior เลยใช่ครับ
อา Christian Dior อันนี้คือแบบเป็นอะไรที่น่ารักมากนะเป็นอะไรแบบไม่เยอะไม่น้อยแล้วแบบมีความหรูหรา
สำหรับตัว DIOR Signature Collection นี้นะครับ จะเป็น Collection ที่ขายดีมาก ๆ เลย เรียกได้ว่าตอนนี้เป็น rare item เลยก็ว่าได้ครับคุณมุกดา
อืมขึ้นชื่อว่า Rare item เราต้องมี สาวกคนรักแว่นอย่างเรา เราต้องมีนะคะ
สำหรับรุ่นอื่นๆของ Christian Dior ก็จะมีคอลเลคชันใหม่ๆ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นคอลเลคชันดั้งเดิมที่ขายดีมากๆ ก็คือรุ่น Stellar
อา
นะครับตัวนี้ก็จะเป็นทรงเหลี่ยมที่ดูบางเบาลงมาหน่อยใส่แล้วจะดูsoft
ได้ อันนี้ใส่แล้ว soft จริง อันเนี้ยจะมีความแบบแข็งแรงดูแบบทะมัดทะแมง อันเนี้ยก็จะแบบเบาๆแบบเดินเที่ยวสบายๆ
เป็นไงบ้างคะน้อง Mookda
อาสวัสดีค่ะพี่เฟิร์น
สวัสดีค่ะ ได้แว่นสวยถูกใจไหมคะ
ได้แล้วค่ะ อันนี้ได้แล้วหนึ่งแต่ตอนนี้กำลังดูอีกหนึ่งค่ะ
ดีเลยค่ะ ตัวนี้เป็นคอลเลคชันล่าสุดเลย อันนี้ก็สามารถตัดเลนส์สายตาได้นะคะ อันนี้
ว่าใส่แบบเป็นแฟชั่นธรรมดาก็ได้เหมือนกัน้แล้วแต่เลือก
ได ใช่ถือว่าหรือว่าถ้าเป็นคนไม่มีสายตาก็ทำเป็นเลนส์ตัดแสงก็ได้
ค่ะนอกจากที่ร้านเนี่ยมีแว่นให้เลือกเยอะมากแล้วมีบริการด้านไหนอีกบ้างไหมคะ
มีค่ะก็เราจะมีบริการวัดสายตานะคะด้วยระบบ KTAC 15 ขั้นตอนด้วยเทคโนโลยีและเครื่องมือที่ทันสมัยที่สุดในปัจจุบันนี้นะคะก็คือเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างจะละเอียดมากที่ว่าจะได้ค่าสายตาค่ะที่แม่นยำที่สุดเนาะเพื่อจะเอามาจัดเลนส์ให้คุณลูกค้าได้ใส่ในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเรายังมีบริการที่เป็น free service นะคะเป็นบริการล้างแว่นด้วยเครื่องอัลตราโซนิกซึ่งจะเป็นเครื่องที่ทำความสะอาดได้ล้ำมากเพราะว่าบางทีถ้าเราเช็ดเองใช่ไหมคะมันจะต้องมีซอกมีมุมที่เราเข้าไม่ถึงอยู่แล้วและยุคนี้ยุคโควิดที่แบบว่าคนค่อนข้าง freak out กับการแบบเชื้อโรคเชื้อไวรัสอะไรอย่างเงี้ยเครื่องเนี้ยมันใช้การสั่นของโมเลกุลน้ำเข้าไปทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมของแว่นตาเนี่ยก็คือมั่นใจได้เลยว่าหยิบออกมาปุ๊บเนี่ยก็คือสะอาดมากแล้วก็เหมือนได้แว่นตัวใหม่ไปเลย
โอ๊ยแว่นตัวนี้ดีมากๆสวยเป๊ะปังเวอร์ใส่กล่องค่ะได้แว่นไปเที่ยวแล้วค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้นะคะเราอยากจะ offer ให้เป็นชุดกระดาษเช็ดเลนส์ค่ะในกรณีที่ถ้าเกิดคุณมุกเนี่ยไม่ว่างเนาะที่จะเอาแว่นมาเข้าเครื่องอัลตราโซนิกของเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ฝากกระดาษเช็ดเลนส์เป็นแบบพกพานะคะอันนี้เนี่ยคือมีไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์ฉีกซองปุ๊บเช็ดได้เลยทั้งตัวค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ยินดีที่ได้ดูแลมากเลยค่ะคุณมุก
ขอบคุณคุณพี่ด้วยนะคะค่ะยังไงมุกก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านแว่นอยู่หรือว่าใครที่แบบชอบแบรนด์ DIOR เป็นพิเศษบอกเลยค่ะว่า KT Optic เนี่ยมีให้เลือกเยอะมากรวมถึงคอลเลกชันใหม่ๆเนี่ยที่นี่เขาไม่เคยพลาดนะคะลองเข้ามาดูในช็อปกันก่อนก็ได้ค่ะก็มีให้เลือกมากมายค่ะยังไงก็ได้บริการสุดประทับใจของพี่ๆทุกๆคนแน่นอนฝากด้วยค่ะ KT Optic ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณมุกขอบคุณ